สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เราจะมา ทานข้าวกลางทุ่งนากันนะครับ บรรยากาศดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ กลางทุ่งนา วันนี้จะมีอาหารอะไรบ้าง และรสชาติเป็นยังไง เราจะพาทุกท่าน มาดูบรรยากาศกลางทุ่งนา พร้อมกันนะครับ ขอเชิญทุกท่าน ร่วม ทานอาหารกับเราในเที่ยงวันนี้นะครับด้วยนะครับ เอาเลยครับ วันนี้ขอแนะนำเพื่อนร่วมทางคนหนึ่งนะครับ แดง101นะครับ มาด้วยกัน เราจะไปชิมอาหารกลางทุ่งนาด้วยกันนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับ
ครับ พอดีได้เวลาเข้าเที่ยงพอดีครับผม
ข้าวเที่ยงข้าวเดียว
ลองต่อ ตอนนี้น้อยตอนนี้ค่อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ให้
สวัสดีค่ะ
น้องลา เว้าอีสานกันเลยเนาะ
ได้จ้ะ
เออเอออีสานกันได้รายการอาหารอยู่นี่มีอย่างแน่เนาะ
อ่า
มีอย่างเนี้ยเป็นตะกิน
ก็จะมี signature ของทางร้านจ้ะก็จะเป็นชุดปลาช่อนเผามีชุดไก่บ้านนึ่งค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
ในเซตจะได้ส้มตำด้วย ได้หอยจุ๊บลวก
อ๋อ
เป็นเซตเลยจ้ะ
อ๋อเป็นเซตเลย
ปลาข่อก็ตัวใหญ่
อันนี้หมายถึงว่า signature ที่นี่เลย
แม่นค่ะ
อ๋อ
ไก่บ้านเราก็จะนึ่งเป็นโตเลยค่ะ
ครับมีไก่เออมีไอ้ปลาแม่น้ำซียังสีไหมปลาแม่น้ำ
บ่จ้ะมีแต่ปลาช่อน
อ๋อปลาช่อนโอเคโอเค
ปลาช่อน ค่ะ
แต่ว่าเป็นอาหารอีสานไทยบ้านเฮาทั่วไป
แม่นค่ะ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็มีเป็นเมนูก้อยกุ้งต้มไก่
อ๋อ อ๋อก้อยกุ้งก็มี
ก้อยกุ้งต้มไก่ลาบปู
ครับผมอ๋อบ้านบ้านอีหลี
ค่ะ แม่นค่ะ
ราคากันเองเนาะอันว่า
ราคาก็บ่แพงจ้ะ
เออราคากันเองกันเองบรรยากาศโอ้ดีมากเลยเนาะ อยู่นี่ เอ๊ะมันเป็นซุ้มเออเป็นซุ้มจังซี่เลย
จ้ะ เป็นซุ้ม
ปลูกข้าวพร้อม
ปลูกข้าวค่ะ
เออปลูกข้าวพร้อมเขาก็เกี่ยวไปตัวครับเนี่ย
แม่นค่ะ เสร็จแล้วเพิ่นก็จะปลูกปอเทือง
เออ อ๋อมีปอเทืองอีก
ดอกสีเหลืองเหลืองไหมคะ
ครับ
จ้ะ
อ๋อปอเทืองพร้อม
ซุ้มก็สิตามอำเภอเลยจ้ะ ซุ้มที่ลูกค้านั่งอยู่นี่เป็นซุ้มผาน้ำย้อย
อ๋อผาดำอ๋อเป็นซื้อซุ้มแต่ละซุ้ม
อ๋อ
แม่นเป็น
อันยกตัวอย่างครับซุ้มซื้ออย่างเนี้ย
อันนี้ก็จะเป็นผาน้ำย้อย
เออ
ครับ
เป็นซุ้มบึงพระลานชัยค่ะ มีซุ้ม
อ๋อ
มีทุกซุ้มของอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นจุดเด่นของละเอียด
ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้อยู่จักปีแล้วครับเปิดจักปีแล้ว
อันนี้เพิ่นเพิ่งเปิดได้ปีกว่าค่ะ
อ๋อปีกว่า
ปีกว่า
โอ้ตอบรับดีครับรู้สึกตอบรับดีเพราะ
<laughs> บรรยากาศเป็นจั่งใดคะ
เบิ้ง ดีดีครับดี
จ้ะ
เบิ้งจากนี่แหละครับเบิ้งจาก เว็บไซต์มาเนี่ยนะครับเออ
อ๋อลูกค้าเบิ่งในเพจอยู่เนาะ
แม่ในเพจ นั่นแหละจะมาตามนี่
อาหารก็ตามในเพจเลยค่ะ
ครับผม เอาละมื้อนี้สิลองสั่งอาหารจักสองสามอย่างเนาะลองชิมมึงดูว่าสิมีอย่างแน่โอเคครับเดี๋ยวขอบคุณครับเดี๋ยวสั่งไปทั้งเพิ่นเด้อ
จ้า จ้า ได้ค่ะสั่งในเพจเนาะจ้ะ
จ้า จ้า
ได้ค่ะ
โอเค
ให้เอา
อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในการกินข้าวเราวันนี้
เตรียมให้พร้อมครับเตรียมให้ลูกค้าเลย
มีช้อน เตรียม
นะครบทุกอย่างครับผ้าเช็ดผ้าเช็ดมีหมดครับหลอดดูดหลอดเดือดเนี่ยนะ <laughs> ครบเลยครับ นั่น
การได้รับน้ำ
อันนี้ไม่ใช้แก้วครับ
<laughs>
อันนี้เป็นแก้วกินน้ำ แต่ว่า เป็นถ้วยเป็นขันเล็ก อันนี้ก็เป็น ถ้วยใส่อาหาร ถ้วยพักถ้วยพัก นะมีถ้วยพัก เอามาสองคนออกสองคนสองอย่าง จานรองมีจานรองอ๋อพวกนี้เป็น อุปกรณ์เสริมครับอุปกรณ์เสริม โอเคโอเคประมาณนั้น
โอเค ครับกับข้าวเราครับ เป็นไรครับ
โอ้ใส่ถาดมาสวยงาม
ครับตำมะละกอด้วยครับ
ครับผม ข้าวเหนียวมายังอยู่โอ้อยู่นี่อ๋อเป็นห่อมาเลยครับข้าวเหนียวมาเป็นห่อเลยครับ ร้อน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 แน่ร้อนร้อนเลยเอาแล้วเราจะได้ ทำการแล้วทีนี้
กินของปลา
กินแบบบ้านๆครับบ้านๆคนละห่อเข่าคนละห่อ มีจานรองเรียบร้อย
อาหารเราวันนี้ครับ
โอ้
คนให้ดู
ปูนาครับ
ปูนาปูแดง
อ้อมปูนา
ด้วยออมปูนาครับ
กล้ามใหญ่ๆเลยครับกล้ามใหญ่ๆเลย
ใส่ผักชีลาว
มีผักข้างเคียงด้วยนะเนี่ย เห็นไหมมีผักข้างเคียงด้วย นี่ทางนี้ส้มตำยังมีผักให้อีก เห็นไหม
ข้าวเหนียวแกะข้าวเหนียวแกะตรงนี้
นี่ข้าวเหนียวเห็นไหมข้าวเหนียวครับ
แกะ
เป็นไงเห็นไหมข้าวเหนียวมีห่อด้วย
กินแบบบ้านๆครับวันนี้ครับ
โอ้
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวใส่อย่างก็
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน
ข้าวเหนียวอัญชันด้วยเอาว่าแล้วก็กินเลย
อัญชัน
จาน มีสามโซ่สิ
นะครับกินข้าวด้วยกันครับ ข้าวเหนียวดอกอัญชัน
อ่า บอกนงเห็นกับสีเซลเลยด้วยบัด
ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้ง
ทายบัตรกินบ่ กินโชว์
ก็
<laughs> นี่เด้อตัว
อาหารอีสานครับ แบบบ้านๆกลางทุ่งนา
ถ้าหน้าฝนก็อีกแบบหนึ่ง
หน้าฝนจะเขียว เป็น นาข้าว
มีปลาด้วยนะหน้าฝน อันนี้ก็เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วครับ นี่กินเลยนี่ ที่สดน้ำ
ตำบักฮุงครับตำบักฮุง
สดน้ำหลายๆ บักท่านน้ำนมยังไงสิไหม
โอเค
ไปสวนเขาเจ้าเลยไปสัมภาษณ์เลยบักท่านน้ำนมอ่ะ ทางโค้งกาฬสินธุ์เขาขายแต่ละพวก ทาง
บรรยากาศสวนผักครับ ครับบรรยากาศกลางทุ่งนาครับ เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆนะครับนี่
มีที่นอนถ่ายที่นอนอยู่
บรรยากาศโดยรอบกลางทุ่งนา ของภาคอีสานนะครับ สัมภาษณ์ ยังไงครับรสชาติอาหารเป็นยังไงครับ
โอ้อร่อยมากครับ บ้านๆเลยก้อยกุ้งสุก
ก้อยกุ้งสุกนะครับนี่
ปกติคนจะกินกุ้งเต้นใช่ไหมแต่คนแก่แล้วอายุมากแล้วเป็นเสือเฒ่าแล้ว ต้องกินของสุกครับ แล้วก็ปลอดภัยครับผม
อ้าวโอเค ตัวนี้คือผักชีลาวนะครับผักชีลาว
เดี๋ยวถ้าพักแพ้วงามยังงามเลยนะ
มีหลายอย่างครับปลูกไว้กลางทุ่งนาเรานะครับ
ไปไทยเอาพักแพ้วงามงามเลย เนี่ยนี่
มะอึครับมะอึกำลัง
ใบเตยยังเขียวเลย นั่นใบเตย
ใบเตย นาข้าวเพิ่งเกี่ยวเสร็จนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับ
ไปเอา
กลางทุ่ง ยังไงครับอาหารกลางทุ่งนาวันนี้บรรยากาศ
ครับ วันนี้ได้ชิมรสชาติอาหารกลางทุ่งนานะครับ
กลางทุ่งนา ครับ
หลังจากที่เราเดินทางผ่านมาเจอร้านพอดี
ครับผม
เลยแวะเข้ามาดูซะหน่อยโอ้วิวบรรยากาศสุดยอดครับเย็นสบาย
ครับ
อาหารก็อร่อยครับ รวดเร็วด้วยและ
ครับ
ที่สำคัญก็คือผักปลูกที่นี่เลยครับกลางทุ่งเลยนะครับไร้สารพิษ
ครับ
<laughs> อร่อยครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
ครับ
พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ